ไป เฮ้ รถไฟ hand pallet ออกเดินทางโอ้ไม่ช้าจัง ไปเร็วเร่งเลยเร็วเร็วเร็วปุ๊บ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  ตัวนี้ครับผม hand pallet รุ่นดำแดงนะฮะ หนึ่งจุดห้า ตันแล้วก็ สอง ตัน พร้อมเสิร์ฟ เอ้า เฮ้ เขาอุตส่าห์บีบมาให้มี energy แต่เขาก็โฟกัสกับการเข็นอยู่อ้าวหยุด โอ้โห เอ้า เฮ้ เป็นเรืออินโด เอ้า ไป เฮ้ ลูกค้าบอก ไอ้บริษัทนี้ทำอะไรกัน อยากขายของแหละ พูดง่ายๆ อ่ะ ไปขยับหน่อย อยากขายของลูกค้า มาเอาไปเถอะครับ ตอนนี้ ดี ซี สิบห้า มีโปรโมชั่นด้วย เป็นตัว Full Electric แบตลิเธียมด้วย ใช้งานง่าย ชาร์จก็ ก็ไวนะ ไวกว่าตัว semi รุ่นปกติอ่ะ เออ แต่แต่จะไปเทียบไวเท่ากับแบตเตอรี่รถโฟล์คลิฟต์ก็ไม่ใช่ อ่า หยุดก่อน ก็จะมีรุ่น อ่า รุ่น หนึ่งจุดห้า ตันรหัสอะไรนะ ซี พี ดี สิบห้า เจ สอง ตันล่ะคะ ซี พี ดี ยี่สิบ เจ ประกัน หนึ่ง ปี ใครไม่ซ่อม เราซ่อม ใครไม่ซ่อม เราซ่อม ใครไม่ซ่อม ผมซ่อม นี่ อ่ะ แพนไปหน่อยหนึ่งนะช่างอยู่นั้นนะซ่อมกันอยู่ อ่ะ ซ่อมกันอยู่ อยู่ตรงนั้นเลย อ่ะ แพนเลย อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ใครไม่ซ่อมผมซ่อม พวกนี้ซื้อไปแล้วลูกค้าต้องมีอะไรต้องซ่อม นะครับผม ซื้อกับผม มีไลน์ service ข้างหลัง มีปัญหา add ว่า add อะไรได้เลย เตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์ให้ลูกค้านะฮะเอาลงอะไรตัวไหนมีปัญหาบอกพวกเรา ลูกค้าอยู่ที่ไหนมีปัญหาบอกพวกเรา เรามีทีมงานพร้อมที่จะ <laughs> หันหน้าเจอคุณโยหาวหมดแรงเลย <laughs> อ่านะครับผมเราพร้อมที่จะดูแลลูกค้าจริงๆนะครับผมไม่งั้นเราไม่ ไม่ผมเจ้าของไม่เอามาถ่ายอย่างนี้หรอกเนาะอยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับผมแล้วเรามีทีมงานที่ดูแลจริงทั้งทีมขนส่ง ทั้งทีมซ่อมนะฮะทั้งทีมเซลล์ทีมหลังบ้าน ทีมทุกอย่างมี บริการให้กับลูกค้านะครับผมยังไงฝากไว้ครับสองสาขากรุงเทพและปริมณฑลพุทธมณฑลสายสองนะครับตัวนี้มีคลาสสามมี หรือลูกค้าอยู่ฝั่งสมุทรปราการ บางนาตราดกมสิบแปด มาเลยครับติดริมถนนใหญ่ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบ มาเจอกันเฮ้